สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม มาติดตามกันต่อครับ ภารกิจการกู้รถแทรกเตอร์คูโบต้า ที่หลังโรงเรียนบ้านดงพองตำบลดงพองอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ครับ แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ ครับคันนี้ที่ยังติดหล่มอยู่
บอกแม่ไปเอาน้ำมันไปกินไป
แต่ตัวนี้รับรองว่าไม่ติด
มันก็ติดดอก
ทางนี้ เขาไถแล้วไม่ติด
อ๋อรับประกันไม่ติดแน่นะ
มันดินพิษกันเห็นบ่น่ะ
แน่น
มันลงในซ้ำนี่ล้อมันก็บ่ติด
อ๋อ
อันนั้นมันแข็งล้อมันก็อยู่
ไอแปลงที่จมอยู่นะครับเป็นป่าอ้อยเดิมครับ
ไปอนามัย
ป่าอ้อยเดิมแล้วก็มาทำนาข้าว
เขาก็ไถแล้ว
เนื่องจากว่าผานไทยนั้นคนละเบอร์ครับ ความลึกต่างกันผานทำนากับผานทำอ้อย แทรกเตอร์คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ครับคันนี้ ซึ่งคลิปก่อนหน้าครับ ช่วยเหลือตัวเองขึ้นแบบดุเดือดเลยครับขึ้นได้ครับลากเป็นทางยาวด้วยนะครับ คราวนี้ ก็จะมาช่วย อีกคันที่ยังเหลืออยู่ ซึ่งเป็นคันแรกนะครับ ใส่ผานมาจะมาไถเตรียมเตรียมพื้นที่ทำนาปัง แต่ว่ามาได้รอบเดียวเท่านั้นครับ ครึ่งรอบนะครับมาจากนู่นแหละหลังโรงเรียนบ้านดงพอง ไถยาวมานี่แล้วกลับลำตั้งลำจะกลับ ติดลมเลยครับก็เรียกคันนี้มาดึง จังหวะดึงกันครับติดลมไปด้วยกันก็พากันขุดกู้เอาคันนี้ขึ้นมาได้ ในคลิปที่ผ่านมาครับ และรอบนี้ก็มาดูครับ ปฏิบัติการ จะสำเร็จหรือเปล่า ทีมงานจะเป็นผู้ให้คำตอบครับ นาแปลงนี้ไม่ได้ปลูกอ้อย
เออเจ้าของรับไปคาด
เจ้าของนารับประกันไม่ติด
ของยายทองศรีน่ะ ฟังพูดน่ะเจ้าของแล้วเอาไปคาด พันสามขายที่สอง
นี่ครับจมก็ค่อนข้างหนักพอสมควรครับ
พันเจ็ด พันนี่เลยพันนี่ เจ็ดบอก พันหก
จะดึงกันถอยหลังครับดึงไปหน้าแล้วติดด้วยกันทั้งคู่คราวนี้มาดึงถอยหลัง ปรับยกผานหลังครับ ให้มันลอยไว้ก่อน เกี่ยวสลิงครับ
ไอ้มันจะพูดได้มายังอ่ะผมพูดจะพอยังมัน
เตรียมตัวของสลิงเตรียมตัวดึงแล้วครับ เกมสั้นหรือเกมยาว
พอดี
จะจมด้วยกันทั้งคู่หรือจะกระชากกันขึ้น นะครับ งานนี้ คำตอบก็คือ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ครับ จะปฏิบัติการช่วยเหลือ แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ เกี่ยวสลิงได้แล้วครับ ทั้งสองท่านเข้าประจำตำแหน่งครับ เตรียมตัว เอาละครับดึง โอ้โอ้มาแล้วครับ โอ้สุดยอดเลย สุดยอดสุดยอด ดึงข้ามคันนาเลยครับ โอ้ดินฝั่งนี้แข็งใช้ได้ใช้ได้ครับ เพราะว่าฝั่งนี้ไม่ใช่ไม่ใช่แปลงอ้อยเก่า แต่ว่านาแปลงนี้ก็คือ เขาปลูกอ้อยก่อนแล้วครับแล้วก็รื้ออ้อยออกมาทำนา
มันยึดเป็นบาป
ความลึกของ ผานที่มันลงไปก่อนที่จะมาเป็นนามันก็เลยต่างกันครับ เมื่อเจอน้ำความโหลมก็เลย โอกาสติดสูงเลย ทีมงาน นักไถนักปั่น จะรู้ดีครับ แล้วก็ทีมงานบอกนี่ไม่ใช่ครั้งแรกครับที่จมแปลงอ้อยที่เขามีการรื้อแล้วก็ทำนา ไม่รู้นะครับว่าเป็น แปลงอ้อยเก่า ถ้ารู้ไม่ลงครับ เพราะว่าลงติดโหลมแน่นอน และก็ใช่จริงๆด้วยครับ วางผานมาจากนู่นมาถึงนี่กลับลำปั๊บติดเลยครับ ลิเกเลิกแล้วใช่ไหมป๋าไถต่อไหม ไม่เอาแล้ว
ไอ้ไอ้ตัวนี้ละตัวนี้ไว้ก่อน
อ๋อไถฝั่งนี้
ไอ้ฝั่งนี้
ตอนนี้เขาไปเฮ็ด
เอาลองเบิ้ง ลองให้รถอยู่นี่ละรถรถที่แท้ละ
ผมอยู่ตรงไหนคือเขาลบได้
โอ้ฝั่งนี้เขาไปเห็นหน้าแต่ว่าครับ ไม่จังไหน
เขาไปเฮ็ดเขาเฮ็ดตอนนี้
อ๋อ
ตรงนี้ต้องรอมันแห้งก่อน
เออเฮ็ดตัวนี้ละ
ผมเอา
รถไฟก็ไฟได้นะ
อ๋ออ๋อแปลงนี้เขาไม่ทำนา จะทำเนี่ยจะทำแปลงนี้ไอ้แปลงที่มันไถไม่ได้
ก็ได้จังว่าอ้อยไง
<laughs> ไอ้แปลงไถได้ไม่ทำ
เพิ่นว่าเฮ็ดนะ เลยผมบอก ตรงนี้ต้องรอมันแห้งก่อนรอมันแห้งละ ก่อน
ลิเกเลิกครับอย่างนี้
แห้งลงได้ หน้า
กันจังซี่
น้ำเป็นเที่ยงก่อน
ถ้าติดกันต้องไปนั่งกันมาดึงอยู่สิ บ่ยังว่าเด้อเขาสอง
เอาขึ้นจากลมได้ยังไม่จบนะครับต้องหาทางออกอีกครับจะผ่านแปลงเดิมไม่ได้แล้วอาจจะเจอดาบสองได้ วิ่งตามกันออกไปแล้วครับ ไปแล้ว ดูแล้วไม่น่าจะมีปัญหา แต่ว่าแปลงนี้นะครับแปลงที่กำลังวิ่งอยู่นั่น อันตรายครับอันตราย พลาดไม่ได้ เผลอแป๊บเดียวอาจจะล่วงได้
หาทางลำไหม
<laughs> เอาเอา ไปแล้วไปแล้วรอดไหมรอดไหม คันหน้านี่น้ำโด่งไปแล้วครับ เอาเอาคันหลังยังมีเสียวมีเสียวครับโอ้มีเสียว มีตุ้มตุ้มต่อมต่อมอยู่แล้วครับ ไม่ไถแล้วนะครับ ร้อยน้ำแห้งค่อยมาไถ เอาลองวางผานดูครับ ไปแล้วคันแรกขึ้นถนนเรียบร้อยครับ คันที่สอง ตามไป ไม่น่าจะมีปัญหาครับ
สั่งลำไรแล้ว
ปลอดภัยแล้วนะป๋า
ไป
ปลาเยอะแท้นี่ โอ้ดูครับ ปลาในสระ ไอ้นาแปลงนั้นเขาไม่ได้ทำนาป่ะป๋า
ไหน
เนี่ยติดกันนี่แหละ
เขาไม่ได้ทำลงไม่ได้ ลงไม่ได้เหมือนกันอ่ะเนี่ย
อ๋อรถไถลงไปไถไม่ได้
ใช่
ปลาเยอะมาก ลาไปก่อนครับปลอดภัยแล้วครับรถไถ แทรกเตอร์คูโบต้า เจอกันใหม่ช่วงหน้าครับสวัสดีครับ